สวัสดีค่ะ วันนี้ day ที่เท่าไหร่ไม่รู้แล้วนะคะ มาอยู่ได้ประมาณอาทิตย์กว่าแล้วนะคะ ภารกิจวันนี้เราจะไปตลาดดอกไม้คำเที่ยงนะคะ เพื่อซื้อดอกไม้ให้คุณพ่อค่ะ
คลิปนี้พิเศษหน่อยนะคะ เพราะว่าหม่อมถ่ายไว้ตอนที่กลับไปเมืองไทย ภารกิจของวันนี้ฟังดูง่ายๆ แต่ก็เต็มไปด้วยความหมายเลยนะคะ หม่อมจะพาไปซื้อดอกกุหลาบค่ะ ทำไมต้องเป็นดอกกุหลาบก็เพราะว่าพ่อของหม่อมที่เชียงใหม่ อายุ เจ็ดสิบ กว่าปีแล้วนะคะ ท่านชอบปลูกต้นไม้มากๆเลยค่ะ เหมือนเป็นงานอดิเรกที่ช่วยให้ใจสบาย แล้วก็สมองยังได้ใช้งานอยู่ตลอด พ่อก็เลยบอกกับหม่อมว่าอยากได้กุหลาบไว้ปลูกเพิ่มอีกสักต้น
ซื้อดอกไม้นะคะเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันค่ะ วันนี้ไปซื้อดอกไม้สวยๆนะคะ คุณพ่อบอกว่าอยากจะได้ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็อดัมจะเป็นคนเลือกให้ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ตลาดดอกไม้คำเที่ยงเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็รับภารกิจจะมาซื้อดอกไม้ใช่ไหม พอเราจอดรถอะฝั่งตรงกันข้ามอะมันเป็นสวนดอกไม้ดอกกุหลาบพอดีเลยอะ ก็คือเรา <laughs> อาจจะไม่ได้เดินไปไหนไกล อันนี้ก็เป็นบรรยากาศคร่าวๆนะคะ โอ้ นี่ดูดูสวน สวนบัว This is um, lotus sixty baht very pretty สวนบัวสวยมาก So นี่ดอกกุหลาบ just the roses different color หลายสี I'm gonna go ask for the price first. สวัสดีเจ้า ดอกกุหลาบนี่ต้นตะไดเจ้า อืม It's sixty baht per per one. Do you wanna shoot just a three of them? How about that for my dad? Different.
จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องเล็กๆนะคะ ดอกกุหลาบต้นหนึ่งไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรเลย แต่สำหรับหม่อมแล้วมันคือความสุขเล็กๆที่ได้ทำให้คนที่เรารัก ถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ดูแลใกล้ๆกันทุกวัน แต่ถ้าได้ทำสิ่งเล็กๆน้อยๆทำให้เขายิ้มได้มันก็คุ้มค่ามากๆเลยล่ะค่ะ วันนี้หม่อมเลยอยากชวนน้องมิลลี่กับอดัมไปด้วยกันค่ะ จุดหมายของเราอยู่ที่ตลาดนัดคำเที่ยง ตลาดดอกไม้ชื่อดังของเชียงใหม่ ที่หลายๆบ้านก็มักจะแวะมาเลือกต้นไม้ ดอกไม้ปลูกเพิ่มความสดใสให้กับบ้านเสมอ เพื่อนๆที่เคยมาเชียงใหม่อาจจะคุ้นเคยกับที่นี่อยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับใครที่ยังไม่เคย วันนี้หม่อมจะพาไปสัมผัสบรรยากาศกันค่ะว่าตลาดดอกไม้แห่งนี้เป็นยังไง มีดอกกุหลาบแบบไหนบ้าง และสุดท้ายเราเลือกดอกกุหลาบต้นไหนไปฝากคุณพ่อ เอาละค่ะ ไปด้วยกันเลยนะคะ
เป็นไงลูก ร้อนไหมคะ โอ้ยเดี๋ยวดึงกระโปรงออกมาหน่อยนึง ดึงกระโปรงออกมาหน่อย อืม
And that one looks good. Yeah, do you like that one as well? Oh, it's quite thorny, is that one?
Can pick five actually, three hundred baht. I can pay for three hundred baht.
Five.
Just pick different color. That is good one for him.
Okay. Then the really thorny ones.
Red one.
Quite, quite thorny as well. Oh, that's thorny. Just that, that one. Just trying to find the ones that aren't covered in big thorns, because they're just easier to look after.
Yeah. You can go round. ห่อให้เรียบร้อย สวยงาม เดี๋ยวจะเอาไปให้พ่อ
I'll just carry these to the car.
Yeah.
ระวังหนามนะจ๊ะ
<laughs> อ๋อขอบคุณเจ้า คุณป้าใจดีช่วยคน เดี๋ยวเราจะเอาดอกกุหลาบมาให้ ตาชโยนะคะ สวัสดีค่ะคุณตา พ่อ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่อดัมเลือกดอกกุหลาบมาให้มาดูสิ นี่ คนมาเต็ม ดูสิถูกมาถูกใจไหม
ครับ
อ๋อ
อืม
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
อืม
นี่มาดูแล้ว
Should we take the
ไม่รู้ขุดอะไรนักหนาดูด้วยน่ะ
<laughs> ปลูกเยอะแยะเต็มไปหมด สีชมพู
สีชมพูสีแดง
อืม สีชมพูสีแดง
อืมสวย
ชอบไหม <laughs>
แพงไหม
หกสิบบาท ต้นหนึ่งหกสิบบาท
เหรอ
อืม
อืม
สวยไหม
เดี๋ยวปลูกนี่เลย
สีแด
นี่เหมือนกัน
ง สีแดงต้นเล็กนั้นมิลลี่ซื้อไอเลือกให้ แล้วนี่ก็เป็น
สี สีขาวมีไหม
สีขาวมีหนึ่งอันนี่อดัมเลือกให้ Is that all white? Is it? Have have you got pink?
That that's the whitest one.
อ๋อ อันนั้นสีขาวที่อดัมเลือก มันไม่ได้ขาวจัดเป็นขาวแบบปนชมพู อืม ซื้อมาห้าต้นแค่นี้แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อืม ประมาณเนี้ย ซื้อสีแดงมาสองอัน เพราะว่าอันนี้แดงอันนี้อดัมเลือก แดงอันเล็กนั่นมิลลี่เลือก
นี่นี่ก็สีขาว
เนี่ยสีขาวเนี่ย สีขาวอมชมพูเนี่ย อืม อดัมเลือกให้ อืม
ขอบคุณมาก
<laughs>
และนี่ก็คือบรรยากาศเล็กๆน้อยๆจากตลาดคำเที่ยงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ภารกิจง่ายๆอย่างการซื้อดอกกุหลาบครั้งนี้อาจดูไม่ใหญ่โตอะไร แต่กลับเต็มไปด้วยความหมาย เพราะมันคือความสุขเล็กๆที่ทำเพื่อตอบแทนแล้วก็สร้างรอยยิ้มให้กับคุณพ่อค่ะ บางทีสิ่งเล็กๆแบบนี้ล่ะค่ะที่ทำให้เรารู้สึกว่าการได้อยู่ข้างๆคนที่เรารักไม่ว่าจะด้วยการกระทำเล็กน้อยหรือว่าเพียงแค่การใส่ใจ ก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้หัวใจอบอุ่นสำหรับหม่อมคลิปนี้ก็คือความทรงจำหนึ่งของการกลับบ้านนะคะ เป็นบันทึกเล็กๆว่าครั้งหนึ่งเราเคยใช้เวลาไปกับการหาดอกไม้ เพื่อต้นกุหลาบต้นใหม่ในสวนของพ่อ แล้วก็หวังว่ามันจะกลายเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆให้เพื่อนๆที่กำลังคิดถึงบ้าน หรือว่าคิดถึงพ่อแม่เหมือนกัน ขอบคุณมากนะคะที่อยู่ด้วยกันจนจบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า หม่อมจะพาไปเล่าเรื่องราวอบอุ่นให้ฟังกันอีกแน่นอน วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ